สวัสดีครับ ลัคกี้คลิปบ้านครับ คลิปนี้ก็ อ่ามาไลฟ์สดนะครับเนาะ ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าไอ้ วิถีชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีใต้ครับ วันหยุดวันว่างครับนี่ ครับ ไปไสบ่ได้ครับมื้อนี้ก็ต้องมาทำอาหาร <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ไปข้างนอกก็ย้านโควิดหลายนะครับ มาเบิ่งเฮ็ดวิถีชีวิตการทำไอ้วันหยุดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับกันอยู่กันสามคนเลยนะครับเพิ่นไปเที่ยวกันเบิดแล้ว ไปไสบ่ได้แล้วครับ ไปไปตลาดกันนะ ก็บ่ทันมาครับ บ่ทันได้ครบทีมดอกพี่น้อง ก็ ว่าสิมีกับข้าวให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็มีเมนูอั่นลาบเป็ดครับ
มันเน่า
มักลาบกินแต่ลาบเป็ดนี่ก็ <laughs> คือว่าเนาะครับเนาะ คนมักกินลาบเป็ดก็เฮ็ดแต่ลาบเป็ดนะครับลาบเป็ดกับมื้อนี้กับต้ม อ่าต้มแซ่บอ่าไอ้เครื่องในหมูครับ
อันนี้เอา
แซ่บๆเนาะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยครับเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ
หอมแซ่บ
ตามไปมาเบิ่งเลยครับนี่
ออกเลยมันเน่านะ ใส่ได้ บ่ล่างเลย
นี่แหละครับลาบเป็ดนี่เพิ่นแล่เป็ดแล้วครับ เบิ่งเนื้อเป็ดครับนี่โครงเป็ด ทีมงานเฮาเก่าแล้วครับผม
คนนั่นล่ะ เดี๋ยว ดูเรื่องเออตั้งแต่โลกของดำเอาหอมอันนี้เอามาหลุดมันเน่า เอามาเลย
ไล่
ให้มันเลี้ยงเรากินแล้ว
ให้พี่น้องเบิ่งครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีใต้เนาะครับเนาะมันอยู่วันว่างจังซี่แหละครับนี่ ผู้ละผู้หนึ่ง ทักทาย เอฟ ซี แน่พุ่นน่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาพุ่น แล้วพ่อครัวครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
ผู้ซอยกุ๊กครับ
ผู้กับผู้ซอยกุ๊กมือหนึ่งมือสองหมดแล้วครับ
อันนี้ อันนี้เอาครึ่ง
เป็ดก็ตัวใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ก็แล่มาเลือกแล้วแต่นี่ครับโครงเนาะ
เอาเอาคือกิน อันนี้เอาอีกครึ่ง ครึ่งไว้ครึ่งไว้เลยห้าเดี๋ยวใส่
พุ่นละ
อีกคนนึงบ่ละเออพวกคน
อัน เกาหลีใต้ก็โรคระบาดหลายครับช่วงนี้ โรคระบาดหลายว่าไปไสก็บ่ได้ครับรถเมล์ก็
เนี่ย น้ำทำหาเบิ่ง
เขาก็ออกมาตรการมาไอ้ บ่ให้รถไอ้ นั่งเว้นระยะห่างครับไปไสไกลก็บ่ได้เนาะ
ล่างล่างมันจะกินเดี๋ยวมัน ครึ่งเลย
ก็ช่วงวันหยุดที่ถึงเนี่ยห้าวันนี่ครับเขาออกมาตรการว่าบ่ให้ออกข้างนอกเป็นจะบ่ถ้าบ่จำเป็นครับ เขาสิมีมาตรการกักตัวกักตัวหยังนี่แหละครับ ใกล้บ้านเราแล้วครับ เพราะว่าโรคระบาดมันหลายนะพี่น้องใกล้เข้ามาใกล้ๆผมอยู่แล้วครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมลัคกี้คลิปบ้านนะครับเด้อช่องลัคกี้คลิปบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบิ่งให้ด้วยนะครับ ก็นี่แหละครับวิถีแรงงานไทยและเกาหลีใต้ครับวันหยุดวันว่างก็เฮ็ดกับข้าวนี่แหละครับ ไปไสบ่ได้เนาะพี่น้องช่วงนี้อากาศหนาวแล้วครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว เมื่อกี้ไปตลาดใกล้ๆนี่มาก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วครับ อากาศหนาวเริ่มหนาวแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับนี่เฮ็ดกับนี่ล่ะ ผู้หนึ่งกำลังเฮ็ดอยู่ครับ นี่ก็มาไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ นี่แหละครับ สภาพห้องครับ อยู่กันสามคนสี่คนนี่แหละครับอยู่ในห้องสามคนครับ นี่อ้ายเพิ่นก็บ่อยู่ อ้ายเพิ่นไปตลาดครับ ไปซื้อกับข้าวคือกัน อัน ลัคกี้ก็เพิ่งมาจากตลาดเมื่อกี้ครับ ไปก็ไปซื้อ ได้หมูได้เป็ดกับข้าวนี่แหละครับ มากิน ไปแล้วก็ฟ้าวมาครับ ว่าย้านโรคเหมือนกันเนาะครับเนาะ ช่วงนี้โรคเกาหลีก็มีโรคระบาดครับ เทศกาลก็เขาเกาหลีเขาก็ออกมาตรการมานะคือว่าครับบ่ให้ไปไสไกลเนาะ ครับเพิ่นกำลังฟักเป็ดอยู่ครับ ลาบเป็ดกินแซ่บๆครับมื้อนี้ ทางบ้านเราหนาวรึยังเนาะครับเนาะพิมพ์มาคอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ อากาศหนาวบ่ทางบ้านทางพู้น ตอนนี้เกาหลีหนาวแล้วครับ อากาศเย็นแล้ว ใบไม้ก็เริ่มสิร่วงแล้วครับจักหน่อยก็เหลืองแล้วครับ บ่น่าสิเกินหลังซูซอกไปน่าสิน่าสิเข้า อ่าหน้าหนาวครับ เพราะว่า หิมะก็สิตกเดี๋ยวสิถ่ายหิมะให้เบิ่งครับ ว่าอยากไปเที่ยววังอยู่แต่ว่ามันก็ไปบ่ได้ครับเพราะว่ามันติดโรคติดภัยเนาะย้านโรคย้านภัยคือกันครับ ไปก็ติดมาติดหมู่อยู่ห้องเดี๋ยวเถ้าแก่เขาสิว่าเอาครับ ไปไสไกลบ่ได้ ลำบากครับช่วงนี้แรงงานไทยเราเกาหลีใต้ก็ได้ ค่าเงินก็สูง ช่วงก็ยังดีอยู่ครับโรงงานผมมีเฮ็ดมีเฮ็ดโออยู่เนาะ โรงงานโรงงานหมู่บางโรงงานอยู่อยู่เกาหลีใต้บางโรงงานก็ บ่ค่อยมีโอเฮ็ดครับบ่ได้เฮ็ดโอครับ เพราะว่า เขาให้หยุดงานเฮ็ดอาทิตย์เป็นอาทิตย์งี้ครับ แต่ของผมยังได้เฮ็ดงานอยู่ครับเฮ็ดงานก็ เต็มเดือนอยู่ แต่ว่าโออาจสิน้อยลงครับ ได้เฮ็ด โอ ที น้อยลงเนาะแต่ว่าก็ ก็ยังพอมีให้เฮ็ดอยู่ครับ ก็สถานการณ์เกาหลีก็ คือว่าเนาะครับเนาะเป็นทั่วโลกครับบ้านเราก็ ประท้วงเนาะก็ ไอ้การเมืองก็ขอให้ ได้แก้รัฐธรรมนูญเนาะครับเนาะประเทศเราชาติเราสิได้ดีขึ้นครับ อันที่บ่เว้าเรื่องการเมืองเนาะครับเนาะ <laughs> บางคนก็คือว่าล่ะครับ แต่ลัคกี้อยู่นี่ก็คือว่าล่ะ
เนี่ย
เฮ็ดแต่งานครับบ่รู้วันเวลาดอกครับเหมือนกับวันหยุดก็เสาร์อาทิตย์ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีโอนำเขาดอกครับเพราะว่าได้เฮ็ดงานก็ดีแล้วเนาะเศรษฐกิจบ่ดีครับ ชูชอกก็บ่รู้ว่าสิได้ เขาสิให้โบนัสหรือเปล่าเนาะ แต่ข่าวมาเพิ่นว่าเรื่องเพิ่นก็บ่อยากให้ปานใดดอกครับได้ยินข่าวว่าอั่น โควงโควิดนี่แหละครับ อาจสิได้รึสิบ่ได้ก็รอลุ้นเอาครับว่าสิได้บ่ ปกติทุกปีก็ได้แหละครับ แต่ว่าปีนี้มันก็คือว่าเศรษฐกิจเกาหลีมันบ่ดีเนาะครับเนาะเพิ่นอาจสิให้หรืออาจสิบ่ให้ก็ได้โบนัสครับ ได้ก็ได้บ่หลายดอกครับ ประมาณสอง สองแสนวอนนะครับ ทุกปี แต่ว่า ปีนี้ก็ ก็บ่ทันรู้ว่าสิได้หรือบ่ได้แต่ข่าวลือมาเพิ่นก็บ่อ้างเหตุผลว่า อ่าสถานการณ์โรคระบาดโควิดครับ อาจสิบ่ได้ก็ได้ แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นวัน วันที่ยี่สิบเก้าครับเพราะว่าหยุดที่สามสิบเนาะ อยู่ที่สามวันหยุดอยู่ที่วันพุธครับวันที่สามสิบ หยุดห้ามื้อครับพี่น้องหยุดห้ามื้อ ไปเที่ยวไสก็บ่ได้คือเก่าแล้วครับสิอยู่แต่บ้านนี่ล่ะอยู่บ้านในซองนี่แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อครับเด้อ คอมเมนต์ ได้ก็ได้เด้อครับ ถามทักถามไทยทักทายกันได้ครับ ขอบคุณคนดูที่ <laughs> คนที่เข้ามาเบิ่งสองคนครับ <laughs> นี่นะครับ หลายคนเลยหลายคนแล้วครับ ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งลัคกี้คลิปบ้านครับช่องลัคกี้คลิปบ้านครับช่องน้อยๆ ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับมื้อนี้ก็คือว่าล่ะ หมูกับลาบเป็ดอยู่ครับพุ่นกำลังไล่ลาบเป็ดแซ่บๆครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้มต้มแซ่บครับต้มแซ่บเครื่องในเครื่องในหมูพี่น้อง นี่แหละครับวันหยุดจิ้มลวกจิ้มครับนี่ครับ อืมกำลังอันต้มอยู่ครับ เออแย่ครับช่วงนี้ ไปไสมาไสก็ลำบากครับ ว่าสถานการณ์คงสิเป็นกันทั่วโลกอะเนาะครับเนาะ อืม ก็อยู่อั่นต่างประเทศก็คือกันแหล้วเนาะครับเนาะอั่น ทาง ทางใดก็เป็นจั่งซี้เบิดล่ะครับเกาหลีก็คือกันล่ะ เพราะว่าทางใดล่ะครับ ยามใดสิมีโรคระบาดเนาะอยากกลับไปพักก็บ่ได้กลับจักเที่ยครับนี่ บ่ได้กลับไปพักอยากกลับไปพักอยู่ วันนี้ก็มาถ่ายทอดอ่าวิถีชีวิตแรงงานไทยเกาหลีใต้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ วิถีการเป็นอยู่ของช่องลัคกี้คลิปบ้านครับนี่แหละครับ บ้านๆอีหลีครับ อันเอ่อมีเรื่องสิถามพี่น้องหลายๆคนเนาะครับเนาะในช่องครับว่าอั่น ยอดไลก์ยอดติดตามลดลงบ่ครับ ผมเห็นอ่าเพื่อนๆในช่องหลายๆคนบ่นๆเนาะครับเนาะว่าอั่น อ่าช่องผู้ติดตามลดมันอาจสิเป็นเป็นของกฎของ YouTube ก็ได้ครับ แต่ผมเบิ่งในคอมเมนต์หลายๆอะ อาจสิเป็นจั่งซั้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นอันนี้ ของผมก็ลดหลายคือกันครับลดผู้ติดตามหลายลดเวลาก็ลดหลายครับ บ่รู้ว่าทำผิดอะไรหรือเปล่านะ อันแต่อันนี้ก็บ่รู้เนาะแต่ว่าแฮ่งน้อย <laughs> แฮ่งผู้ติดตามน้อยก็แฮ่งแต่มาลดของกันเนาะครับเนาะก็ก็บ่เป็นหยังครับสู้ต่อไปครับ เฮ็ดไปเรื่อยล่ะครับเราทำเพื่อคนดูครับ บ่เป็นหยังล่ะ อันลดเดี๋ยวเพิ่นสักวันหนึ่งเพิ่นก็อาจสิเห็นใจเราก็กดติดตามให้เราก็ได้ครับบ่เป็นหยังดอกเนาะ อันตอนนี้เพิ่นพันติดตามแต่ว่าอั่น เพิ่นเข้ามาติดตามแล้วเพิ่นก็ออกไปก็บ่เป็นหยังครับ ก็ สู้ๆไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดก็
ไม่จะได้ให้กินปลาหมึกอันนั้นบ่แซ่บ
เป็นกำลังใจกันไปครับ
หมึกกระดองไง แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งมันคือเป็นตาคือเป็นตาโดนเหรอวะแต่ว่าอยู่หมาตัวใหญ่ๆแค่อัน สองหมื่นเก้าสามหมื่นเก้าวะ
นะพี่น้อง มันหยุดวันว่างก็เฮ็ดแต่กับข้าวกินนี่ล่ะครับไปไสบ่ได้เนาะ กับข้าวกับน้ำกินนี่ล่ะครับ กับหมู่กับอันนี้ล่ะครับสังสรรค์กันนิดหน่อย
เอาทางนั้นก็นิดหน่อยก็ลิ้นมาได้แม่น
ก็ ก็มีอั่น นี่แหละครับธรรมดาล่ะเนาะ ก็ มาอยู่วันว่างของเราครับ ตามประสาล่ะครับอืมแรงงานไทยเกาหลีใต้ครับจั่งซี้ล่ะ อยากไปเที่ยวอยู่ครับมันหยุดหลายหลายก็อยากไปเที่ยวแต่ว่าไปบ่ได้มันติดโรคติดภัยครับ คือว่าล่ะ โอ้ยหิวข้าวแล้วเดะนี่
หอมดอกอยาก
หึหอมแล้วว่าซั้น
หอมมันนั่นไหม
เดี๋ยวอั่นรินน้ำชาให้เพิ่นก่อนครับช่วงนี้เพิ่นอยากกินน้ำชาแล้วให้เลาน้ำชาเนาะ
หอมมันนั่นเนี่ยหอมนั่นเนี่ยอัน
ฮะ
อันนั้นเนี่ยหอมอะไรวะ
หอมนั่นล่ะบ่ <laughs> ขอบคุณอั่นผู้ที่เข้ามารับชมเด้อครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ คอมเมนต์ทักทายเด้อครับ มื้อนี้ลาบเป็ดครับพี่น้องเบิ่งลาบเป็ดกันนะครับ
เป็นหยังกินได้แบบเผ็ด
อืม มักกินอะไรแต่ลาบเป็ดนี่แหละครับ
คืออยาก
เข้าบ้านเฮา
กับข้าวบ้านเราแซ่บๆครับนี่
ลาบงัวมันก็อันยากไหม มันบ่ได้กินลาบดิบเด้ลาบงัวก็ได้ ตัวมันหนักอยู่ดอกเป็ดตัวนี้
ไปได้ไสล่ะ
นั่นดิเกี่ยวกับมุมอยู่หั่น
ไปอั่นตอนนี้น้ำมันน้ำมันไง
นั่นนะ
นี่บ่
เออนั่นแหละเกี่ยวกับมุมนั่นแหละครอบครัวอะไร เขาบ่กินเบียร์ได้เด้เรา จุกท้องกินข้าวบ่ได้ ต้องกินเหล้า แล้วก็กินข้าว แล้วก็นอนไป
ให้แขกให้แขก
อยู่ในตู้เย็นช่องฟิตได้
ในโลกแก้วนี่เนาะ
เกี่ยวผมยวนทางเกี่ยวที่ใช่
ไม่แก้วพิชิตบ่แขก
ผมล้างแล้ว
แก้วนี่บ่ แก้วตาหมีนี่บ่
เออ
เกี่ยวตัวก็ล้างเอาอะ
บ่เฮาบ่กินเลย
คือบ่กิน
กินไหมโอ้ยมันกินแบบมันกินเหมือนอยู่ผู้เดียว
กินใส่ของ
เก็บหมองวะ
ใส่เสียเอาใส่เสีย
อืมนี่วะ
กินบ่เดียว
ไม่ให้เฮาบายบ่ได้เด้เฮาบายเป็นหรอ
บอกว่า
ก็เสียตัวนี่เออ
เขากินข้าวแซ่บคือเหรอเขากินหลายเลย
บ่ได้กินหลายดิ
ตอนใหญ่ตอนใหญ่ให้ตอนใหญ่ที่ผ่าเป็นยัง
ไปมันสิได้ฟักอยู่แม่มันบ่อนบ่อนผ่าหมูอั่น ใส่บักแตงนี่ กับแก้ม สุกไปสันดี สันดีสันดีสันดี
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่มาเด้อครับเด้อ
พี่น้องมาเด้อ
แก้ว เป็ด
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณล่างหอมว่าเดี๋ยว
รีบไปให้นี่นะแขก
นะพริกนะ ปิดตาเลย
ออกซื้อคนไหนอ่ะ
ไม่เป็นหยังหรอก
เฮ้ย
พอดีไปไหนแหละเนาะ
ไหนว่ามื้อนี้คิดออกจั่งใดว่าเห็นหน่อไม้ส้มคืออยากกินแกงหน่อไม้ส้มมื้อนี้ แกงกะทิหน่อไม้ส้ม คิดออกไปจั่งใด
ลวกหมูอยู่ครับไปเบิ่งหมูเมื่อกี้ <laughs> มันสุกครับอยู่ข้างในหมูต้มลวกจิ้มแซ่บครับ
ให้มันสุกให้เด้อให้มันสุกให้เด้อ หมู อืมอืม
โอ้ของมันนี่ล้างยากว่ะ
มันน้อยแหมหอมบ้านไปจั่งซั้นแหมเฮาว่า
นี่ลัคกี้ครับบ่เขาอาจจะตอบคอมเมนต์ช้านะครับเด้อ
ว่าซื้อมากินกับซื่อ
ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับว่า อาจสิเลิกเฮ็ดงานดึกครับช่วงท้ายๆมีงานงานหลายอะเฮ็ดเลิกงานดึกครับบางทีก็ตอบพี่น้องช้าเนาะครับเนาะ แต่ก็รับรองว่าไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ครับที่เขามาเยี่ยมชมครับขอบคุณหลายๆครับ
พริก
บ่บ่ซับบ่เป็นหยังครับแต่เขามาก็ดีใจแล้วครับ
บ่หลายเด้อ
พอกินเนาะ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งลัคกี้คลิปบ้านครับ บ่ซับก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
เขาไม่สุกเลยครับ
ไม่
เขาเขามาเยี่ยมชมก็ดีใจแล้วครับ
นี่สุกเจียวผสมกันไปนั่น
ไม่หวาน
ไปจุดไข่ปลาก็บ่ว่ากันดอกครับ
บ่ยังสุกคนหวานพี่
กินเอา
ให้แต่เขามาเบิ่งครับก็ดีใจแล้วครับ
รส
อ่าเชิญครับนู่นอ้ายชายเพิ่นมาแต่อั่น
โอ้โห พอดีเลย
อั่นตลาดครับ
อะไรเนาะเห็นนะ
เผ็ดพอดีพอดีบ่กินข้าวจักเดียว
กินลาบเป็ดลาบไก่เหรอ
ครับ
ครับนะ
ครับ เอา เอาเนื้อเนื้อ คาดว่าหาจะโดนหรอ
หือ
ฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะนี่ซอยเป็ดเงียบๆไปนี่
มาฮอดหว่างอันนี้แหละ
แสดงว่าโดนในต้นเนี่ยเขา
บ่โดนแล้วพี่ข่อยออกเป็ดเงียบๆ
ว่า
กำลังมากำลังเฮ็ดเป็ดนั่นแหละพี่ผมมัน
ไปอยู่นั่นนั่น
ใช่ผมเสียบแบตได้มาให้
เกิดหน้าเกิดหน้า
จะคุณ สอง สี่
อืม
เจ้าเมีย
อืมอืมสั้นๆตัว
ไปรถบ่
ครับ
มันไหลเอาเวลาไว้
โอ้คือฮ้อนจังเลยวะมึงตุ้มงานข้างนอกก็หนาวๆเนาะ
เขาบ่ได้เปิดหยังไหม
อืม
กับต้มไอเขามานี่เปิดพัดลมไหม
เมื่อเปิด เมื่อเปิดเนี้ย
เปิดพัดลม ใส่ไป
ไปมัน มันฮ้อนเนาะ
เขาเสียบปลั๊กไว้บุให้เขาก็เสียบปลั๊กนี่เขาว่า
มื้อเช้ามันนั่นหนาวๆไหมมื้อเช้าใส่เสื้อกันหนาวอยู่เกาหลีก็หนาวแล้วครับ อยู่เกาหลีก็กันก็รักษาสุขภาพไปเด้อครับเด้อให้พี่น้องเกาหลีก็ได้ อากาศเย็นแล้วครับใส่เสื้อกันหนาวกันหนาวเนี่ย ช่วงนี้เนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว จักหน่อยก็หิมะตกครับเดี๋ยวสิถ่ายหิมะให้เบิ่งพี่น้องอยู่บ้านบ่เคยเห็นหิมะเนาะ อันกลับอยากกลับไปพักอยู่ครับสิฮ้อนหิมะไปฝากลูกชายอยู่
เดี๋ยวพ่อคืนนู้นไป นะ เดี๋ยวพ่อคืนนู้นไป
บ่แล้ว
มาหาเฮ็ดแนวกินไปกัน
อัน
แรงผ้าอะไรไหม แรงสิผ้า
อัน
แกงน้อยสูง
เดี๋ยวเรากินเฮ็ดข้าวก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวอั่นขอจบคลิปเท่านี้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้แรงผ้าเนาะหลับเนาะกินตลาดนี่เนาะ
โอ้ยหลับนี่กับนอนแรงอยู่เลย ถ่าย
เดี๋ยว โอ้กินหลาย